สวัสดีครับผมเพื่อนเพื่อนนอนๆวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่องหนึ่งจิรพัฒน์ วันนี้ครับ ผมจะมาทำคลิป ASMR สิ่งที่ผมจะกินวันนี้ ก็อยู่ตรงหน้าผมเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะมีมาม่ามาม่าดำเนื้อย่าง แล้วก็ข้าวปั้นนะครับ หิวมากยังไม่ได้กินอะไรเลยครับ อาทิตย์ที่แล้วก็ไม่ได้ลงคลิปต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับเพราะว่านี่ฮะดูครับอะไรเอ่ยที่เปลี่ยนไปนั่นแหละครับผมไปจัดเตรียมอุปกรณ์มาก็ได้สปอนเซอร์สนับสนุนมาจากคุณพ่อนั่นเองนะครับผม เราไปกินกันเลยดีกว่าครับ อืม อืม ครับสำหรับคลิป ASMR วันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ผมก็กินไม่หมดก็เหลือเนื้ออีกนิดนึงไว้เดี๋ยวหิวแล้วก็ค่อยไปกินต่อครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกระทืบไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe และก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากให้ผมทำคลิป ASMR กินอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาข้างล่างได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนขอบคุณครับ